เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขสภานิติบัญญัติแห่งชาติ จัดสัมมนาเรื่อง ทิศทางบัตรทองก้าวต่อไปอย่างไรให้มั่นคง ณ โรงแรมรามาการ์เด้น เพื่อกำหนดทิศทางการบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า เพื่อให้การบริการสุขภาพภายใต้ระบบบัตรทองของคนไทย สามารถก้าวต่อไปได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง โดยมีนายเจตน์ ศิรธรานนท์ ประธานคณะกรรมาธิการเปิดการสัมมนา และบรรยายเรื่อง สถานการณ์ปัจจุบันของระบบหลักประกันสุขภาพของประเทศไทย จากนั้นได้มีการอภิปรายเรื่อง ทิศทางบัตรทองก้าวต่ออย่างไรให้มั่นคง โดยมีผู้ช่วยปลัดกระทรวงสาธารณสุข รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ผู้อำนวยการสำนัก สำนักงานวิจัยเพื่อการพัฒนาหลักประกันสุขภาพไทย ประธานชมรมโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป และผู้แทนชมรมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ร่วมอภิปราย โดยเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทั้งนี้ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่ได้จากการสัมมนาครั้งนี้ คณะกรรมาธิการจะรวบรวมเพื่อผลักดันสู่การแก้ไขปัญหา ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติ รัฐบาล กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาต่อไป